สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่กำลังรับฟังรับชมช่อง อธิภัทร นนทภานะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องเล่าสาระดีๆนะครับมา บอกเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน นะครับในช่วงของหลังวันออกพรรษาของทุกปีนะครับในบ้านเราก็จะมีประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนั่นก็คือประเพณีตักบาตรเทโวนะครับก็วันพรุ่งนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม หลายหลายวัดหลายๆพื้นที่นะครับก็จะมีพิธี ตักบาตรเทโวกันนะครับ หรือที่เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละจังหวัด แต่ละวัดแต่ละท้องที่ก็จะมีการจัดงานตักบาตรเทโวโรหณะที่บริเวณพระอุโบสถ ศาลาการประเรียนนะครับโดยมีขบวนแถวของพระสงฆ์ออกบิณฑบาต ซึ่งในปีนี้จะตรงกับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังออกพรรษาหนึ่งวันนะครับโดยวันออกพรรษาก็จะตรงกับ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ เรามาดูมาฟังความหมายของคำว่าตักบาตรเทโวกันนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ ตักบาตรเทโวหมายถึงการทำบุญตักบาตรในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกในวันมหาปวารณาคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษา คำว่าเทโวเรียกมาจากคำว่าเทโวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการลงจากเทวโลก การตักบาตรเทโวเป็นการระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสด็จหลังจากที่พระองค์แสดงพระอภิธรรมโปรดพระมารดาทรงจำพรรษาที่นั่นเป็นเวลาสามเดือนและกลับจากเทวโลก พอออกพรรษาพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงจากเทวโลกกลับมายังโลกมนุษย์ โดยเสด็จลงที่เมืองสังกัด ใกล้เมืองพาราณสี ชาวบ้านชาวเมืองทราบข่าวก็พากันไปทำบุญตักบาตรพระพุทธองค์ที่นั่น และ เป็นการรับเสด็จพระพุทธองค์ด้วย การตักบาตรรับเสด็จพระพุทธเจ้าจึงปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมาเป็นประเพณีจนถึงเมืองไทยซึ่งเรียกประเพณีนี้ว่าการตักบาตรเทโวโรหณะ นิยมสั้นๆว่าการตักบาตรเทโวมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ พิธีปฏิบัติในการตักบาตรเทโว สำหรับพิธีปฏิบัติในการตักบาตรเทโวในประเทศไทยนั้น การตักบาตรในวันนี้จะมีลักษณะพิเศษคือ จะอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนล้อเลื่อนที่บุษบก หรือขบวนรถทรงมีบาตรวางตั้งอยู่ด้านหน้า และจะมีคนลากล้อเลื่อนไปอย่างช้าๆ ขบวนพระสงฆ์ก็จะเดินตามเรียงเป็นแถวงดงาม พุทธศาสนิกชนก็จะนั่งเรียงเป็นแถว และนำข้าวต้มลูกโยนมาใส่บาตร ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ในการตักบาตรเทโว ในบางวัด อาจจะมีการจัดสถานที่ ที่เป็นแบบจำลองเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจริงๆอีกด้วย วิธีการตักบาตรเทโว หนึ่ง เตรียมอาหารในตอนเช้า อาหารที่เตรียมเพื่อตักบาตรเป็นพิเศษในวันนี้คือ ข้าวต้มมัด และข้าวต้มลูกโยน บางวัด อาจจะจำลองสถานการณ์วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกชั้นดาวดึงส์ คือ ประชาชนจะนั่งหรือยืนสองฝั่ง ทางลงจากอุโบสถหรือศาลาที่พระสงฆ์เดินเข้าแถวเรียงลำดับ รับบาตรตรงกลาง โดยจะมีมัคคนายก เดินอัญเชิญพระพุทธรูปนำหน้าแถวพระสงฆ์ ข้อที่สอง หลังจากตักบาตรแล้ว มีการอาราธนาศีล สมาทานศีล และรักษาศีล ข้อที่สาม ฟังธรรมและทำสมาธิตามโอกาส เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส ข้อที่สี่ แผ่เมตตาและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับ และสรรพสัตว์ งานประเพณีตักบาตรเทโวที่จัดกันในทุกๆปีที่สำคัญมีวันนี้ นะครับ ซึ่งในแต่ละวัดนะครับ เราก็ได้ จัดทำ นะครับ บอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับญาติโยม นะครับ ได้มาร่วมประเพณีกันนะครับ นี่ก็คือคร่าวๆของตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องราวดีๆมาบอกมากล่าวนะครับ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องอธิภัทรนนทภานะครับ ยังไงก็พรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็น วันที่พวกเราจะได้ไปร่วมกันนะครับ หลายวัดนะครับ ก็มีการเทศมหาชาตินะครับ แล้วก็จะมีการ ตักบาตรเทโวกันนะครับ ก็ยังไงก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ เราร่วมกันนะครับ รังสรรค์อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมให้คงสืบต่อ กันไปนะครับ ยันลูกยันหลานนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะครับ ติดตามรับชมช่องอธิภัทรนนทภานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อาจจะมีสาระดีๆบ้าง อาจจะมีความรู้ นะครับ หรือมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ผ่อนคลายบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีอะไรนั้นนะครับ ก็มาติดตามรับฟังกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอธิภัทรนนทภานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จะทำคลิปได้ทำ ออกมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ ฟังสาระดีๆกันใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ